สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกลับมาติดตามรับฟังภารกิจของนักรบสีน้ำเงินค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้นำกำลังพลชุดวางสะพานจำนวน สิบ นาย พร้อมรถตรวจการจำนวน หนึ่ง คัน และรถสะพานเครื่องหนุนมั่นจำนวน หนึ่ง คัน เข้าให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เหตุน้ำป่าไหลหลากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมกับกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอไชยา กำนันผู้ใหญ่บ้าน และผู้นำชุมชน โดยให้การสนับสนุนรถสะพานเครื่องหนุนมั่น ดำเนินการเชื่อมต่อคอสะพานที่ขาดระหว่างตำบลปากหมาก อำเภอไชยา และตำบลปากฉลุย อำเภอท่าฉาง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน สามารถสัญจรไปมาได้สะดวกในเบื้องต้น สามารถบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนได้ สามร้อย ครัวเรือน ทั้งนี้หน่วยได้เฝ้าติดตามสถานการณ์ โดยประสานกับส่วนราชการในพื้นที่อย่างใกล้ชิด เพื่อดำรงความช่วยเหลือต่อไป ณ พื้นที่หมู่ที่สาม บ้านท่าไม้แดง ตำบลปากหมาก อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี และนี่ก็คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน จบข่าว อานีลาเจ๊แฮอ่าน